สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวตุ๊กตากระดาษครั้งที่ 2 หลังจากครั้งที่แล้วนะคะที่เราสั่งมาให้เพื่อนนะคะ ก็มีเพื่อนเพิ่มนะคะ มีเพื่อนอยากได้เพิ่ม เราก็จะมาแกะให้เขากันนะคะนี่รีวิวเนาะ นี่ก็มีการแต่ง มีตัวช่วยนิดหน่อยนะคะคัตเตอร์ เฮ้ ทีนี้ก็แกะได้แล้ว ง่ายขึ้น นี่ ว้าวจากการสั่งเยอะในครั้งนี้นะคะก็มีของแถมมาให้เป็นสติกเกอร์เนาะสติกเกอร์น้องโบโชโกะกับคิตตี้ โอเคแต่เราชอบโบโชโกะ เพราะเราชอบหมา เคยบอกไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนเราทั้งหมดในถุงนี้เลยเราก็จะสั่งไปขายในห้อง นี่อันนี้ก็จะเป็น ชินามอนโรลนะคะอันที่สองอันที่สามก็จะเป็นชินจัง นี่ ชินจังก็จะเป็นห้องเรียนเนาะน่ารักมาก นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชินจังสปา นี่อันนี้ชินจังอีกแล้วค่ะแต่อันนี้เป็นบ้านชินจังเนาะ อันนี้น่ารัก น่ารักสุดชอบอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโบโชโกะอีกแล้ว แล้วก็จะเป็นชินามอนโรลชินามอนโรลขายดีมากแล้วก็ชินามอนโรลอีกค่ะโอ้เยอะกันเลยทีเดียวทั้งหมดนี้ราคา144นะคะรวมค่าส่งก็จะมี ชินามอนโรลชินามอนโรลชินามอนโรลทั้ง3แล้วก็มีโบโชโกะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคุโรมิแล้วก็3อันนี้เป็นชินจังเนาะจะมีชินจังสปาบ้านชินจังแล้วก็โรงเรียนชินจังเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ น่ารักมากเลยแล้วก็มีแถม นี่ค่ะ สติกเกอร์เพราะว่าน่าจะซื้อของเยอะเลยได้สติกเกอร์มา2อันเนาะเป็น โบโชโกะกับ น้องคิตตี้นะคะ Hello Kitty เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ น่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามีอะไรบ้างอันนี้นะคะก็ชินามอนโรลเคยให้ดูไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้เนาะ จะได้เห็นชัดๆอีกทีหนึ่ง โอเค ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถไปดูในคลิปที่แล้วได้ แต่ว่าขอแกะให้ดูอีกทีนึงก็ได้เนาะ นี่เป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารัก อ่ะ เก็บก่อน ยุ่งเหยิง นี่นะคะ โอเค เราแพ็คเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ cinnamon roll แล้วก็อันนี้นะคะ น้องโบโชโก อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนอันที่แล้วเนาะ อันที่แล้วเลยนะคะ อุ้ยน้องหลุด <gasps> ก็เหมือนของเราที่ เคยเอามาให้ดูเนาะ เอออย่ารีวิวต่อเลยทุกคน เออว่าน่าจะตุยเย่ตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ เก็บกลับที่เดิม น้องน้องไม่ควรออกมา น้องกลับไปที่เดิม น้องทุกคนน้องโบโชโกะรีวิวต่อไม่ได้ ก็ข้ามไป นี่ชินจัง อันนี้ชอบนะทุกคน ชอบ ชอบมาก นี่ค่ะ น้องชินจังของเรา นี่น้องชินจังก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่สองของเขาอ้าว เปิดผิดด้านอีก นี่หน้าที่สองหน้าที่สามนี่ ละเอียดคือเยอะเวอร์เยอะมาก แล้วคือดูมีอะไรบ้าง มีนี่ มีนี่ แล้วก็มีนี่ บอกเลยว่าเยอะของแท้ โอเค เป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ อ่ะโอเค ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยว เอานี้ไปวางไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นชินจังอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชินจังสปาเนาะ ชินจังสปา อันนี้เราก็ชอบนะคะ แต่ว่าชอบบ้านอันเมื่อกี้กว่านะคะ เพราะว่ามันแบบ รายละเอียดเล็กน้อยน่ารักมากดูสงบสุขที่สุดแล้ว ในบรรดา บ้านตุ๊กตากระดาษ นี่ อันนี้จะเป็นสปาวุ่นๆของชินจังนะคะ จะมีแบบ รายละเอียดเล็กน้อยน่ารักมาก หน้าต่อไปก็จะเป็น ว่ายอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้ก็มีบ้านมีที่นอนเหมือนกันด้วย ไม่น่าเอามาเล่นเลย ขอให้ดูอีกทีแล้วกันนะ ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ โอเค เก็บแล้ว เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวเพื่อนด่า อุตส่าห์สั่งมารอตั้งนาน โธ่หมดหวังเลยทีเดียว อันต่อไป อันนี้ก็จะเป็น cinnamon roll อีกแล้วนะคะ ข้าม เพราะว่าดูไปแล้วเมื่อกี้ นี่ คุโรมิ อันนี้ไม่เคยรีวิวนะคะ มันจะไม่นานได้ยังไงนะคะ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ มีแคชเชียร์อีกแล้ว ก็จะเป็นร้านคุโรมินะคะ ร้านขนมหวานหรือเปล่า ดูจากตรงนี้มีขนมหวานอะไรเต็มเลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง สรุปเปิดไปนี่เป็นบ้านนี่ฮาเลยนะ เฮ้ย มีเสื้อผ้า นี่ ไม่ใช่บ้านแต่เป็นร้านขนม โอเคดี มีตรงนี้เป็นโซนวางขนมใช่ไหมใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวางขนมเหมือนกัน น่ารักมากเลยอันนี้ นะคะ ว้ายว้ายว้าย นี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค วางกลับที่เดิม อันต่อไป อันนี้อันสุดท้ายแล้วทุกคน รีวิวอันสุดท้ายแล้ว อันนี้นะคะ เป็น น้องอะไรอะ ชินจังอีกแล้วใช่ไหมใช่ ดูจากตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้นะคะ ดูจากด้านหลังแล้วดูมีอ c เซสซอรี่อะไรเยอะมาก ก็เยอะทุกอันแหละทุกคน นี่ เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น อะไรอะ เป็นห้องเรียน นี่ มีห้องเรียน มีห้องพยาบาลเหรอ มีหน้าห้อง นี่เป็นกระเป๋า ว้าวสำหรับคนที่ชอบ การ์ตูนเรื่องนี้ต้องจัดอันนี้นะคะ เพราะว่า ดูสิ ตัวละครครบเลยอะ ครบเลยอะ โบก็มีโบจัง นะคะ ดูสิ น่ารักมากอ c เซสซอรี่เยอะมาก นะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นห้องเรียนเป็นห้องพยาบาล แล้วก็มีตรงนี้เป็น มีเป็นเหมือนหน้าปกประมาณนี้ น่ารักมากนะคะ โอเค ไปต่อกัน ก็ไม่มีแล้วนะคะ หมด แล้วก็มีนุ่น อันนุ่น2อัน นุ่น3อัน นุ่น4อัน นุ่น5อัน นุ่น6อัน นุ่น7อัน นุ่น8อัน อ้าว ไม่ไหวอ่ะ นี่8อัน 5อัน 10อัน มีนุ่นทั้งหมด8อัน แพ็คสินค้าให้ลูกค้าที่เป็นเพื่อนกัน นี่ทุกคนเรามาแพ็คอันนี้กัน สำหรับเอาไว้ทำประดิษฐ์เนาะเป็นพวกเทปกาวเทป สองหน้าอะไรแบบนี้กาวสองหน้าเรียบร้อยอันที่หนึ่งอันที่สอง เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย